ถามได้เจ้าค่ะ น้ำผลไม้สิบบาทหกขวดห้าสิบเลยเจ้าค่ะ
ขายอะไรจ๊ะ
น้ำพริกปลาร้าสับโบราณบ้านระจันขอรับร้านปลาร้าสับหนวดเขี้ยวนะขอรับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ป้า
กลิ่นหอมดีนะ ก๋วยจั๊บหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งแม่ค้าน่ารักมากๆนะคะใส่ชุดดูน่าทานมากค่ะ
อันนี้จะเป็นเลือดหมูค่ะ และส่วนนี้จะเป็นลูกชิ้นปลากายใบเตย อันนี้จะเป็นเต้าหู้ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีไข่ มีผัก ได้หมดไหมเจ้าคะ ใส่ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลยค่ะหนูใส่ได้หมดเลย
อันนี้จะเป็นเลือดนะคะ เลือดที่ต้มกับใบเตยจะหอมมากก็จะเป็นหมู
เลือดต้มใบเตยนะคะ
ค่ะต้มกับใบเตยค่ะ อันนี้จะเป็นผักโปรโมทร้านให้ด้วยเจ้าค่ะ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาใบเตยเหมือนกัน ที่นี่จะไม่มีเครื่องในหมูค่ะ
หนูเอาค่ะหนูกิน
เนาะเนาะอันนี้จะเป็นเต้าหู้ทอดกรอบๆอันนี้จะเป็นอ่ากระเทียมเจียวค่ะ ใส่ผักโรยด้านบนนิดนึงค่ะ
ชามให้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ให้เจ้าค่ะ <laughs> ทำยากมากอ่ะลูกลูกค้า
อยากได้ค่ะ มาไกลค่ะ
ได้ได้ได้ ถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวให้เลย รักมากเลยเนี่ย
โอเค
อ่านะ
กันแล้วให้ขายดี
กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน
นี่จะเป็นอย่างนี้นะเจ้าคะ
ที่เข้ามาเยี่ยมชมตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันของเรา ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
จะมีแบบ อันนี้จะทำจากไม้ไผ่ที่บ้านเองจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ลองแบบนี้อ่ะ
จะมีการแสดงของสำนักดาบศิษย์ปู่บ้านระจัน
นี่
นักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากชมการแสดงของสำนักดาบศิษย์ปู่บ้านระจัน
นะคะ
ขอเชิญหาที่รับจับที่จองณเวทีริมน้ำได้เลยนะครับ